The cretin Mira lies holed up with her dungeon, armed with the power of the Kinos. But you have some time before she will be able to tap into its dark core and enhance her own abilities. Finish her before she is capable of sending you back to the ether. Nang Kinos. <laughs> เจ้าอย่มีเวลาก่อนที่นางจะสามารถเข้าไปสู่ใจกลางของมันได้จัดการนางก่อนที่นางจะได้มีพลังพอที่จะส่งเจ้ากลับไปยังทุกนรกทูม <This power S 1> พลังนี้มัน <is S 1> สุดยอดเลยผ่านดูใจแล้วแต่ว่าม <'s> ันสายไปแล้วที่ <The key S 1> นอกนู่นของข้าและเปของข้าคนเดียว This fool knows nothing group, mou mou our entire campaign. Is a weak, conniving child, hey nark, is It will attune to her, and when it does, things may become... It will be difficult. Destroy her quickly, underlord. Kill her just astray, As so he's done to countless others, you are nothing to him. Your vaults cannot store any more gold. The kinos is free from its prison. เจ้าจะกลัวของมันแล้วมันอาละวาดไปเต็มได้และวบีพลังที่เกนบุกเข้าไปแนวหน้าได้มีของพวกนี้มันตายเป็นมีเนียนมาตอนนี้พลังของไทเทนนั้นเจ้าสามารถบัญชามันได้แล้วอันเดอร์ลอย Good, underlord. Yeah, You're yeah, making Lord. progress. Follow that dungeon to its core and see that damn thing destroyed. A shadow has entered your dungeon. Mira! Mira! Return what you <coughs> stole <from coughs> me. And You may get off lightly. แล้วแกจะได้รับความพานแกไม่เข้าใจพลังนี้มันข้าบะข้าจะตายไปคนเดียวาะสัอันจลอลับไปหานายของเจ้าซะหุปากของเจ้าไปซะแกหมดโอกาสแล่านางมีลา time is fleeting crash her will dungeon laa how laa how core she. and send her back to the ether willa the minor punishment there the bafu lost a chanda has entered your dungeon ไว้จัง her, ดูนางนั่ <be> นมันขุดจินางจะร <for leader. S 2> ีบจะว่าวฉันนั้นไปจัดการหลอนซ <N AR LING> ะพวกเองก็รีบจัง ชัยว่าไบรอันไม <c oughs> ่รู้มันจะลน่นเรียกซ่าอ่าจะบ้าเออตลอดไม่มีเวลาเอ่ยเฉยหรอก จบการเอาขีนอตขึ้นมาซะเจ้าสิว่าทำาแบบนี้มันจะได้ดีอะไรแกทุกทิ้งได้เสมอข้าจะเผาแกทิ้งซะเหมือนกับป p สิท c y t i ้าชอบจัดการทิ้งนั่นแหละศัตรูกะเซดีหิมหมด ยังต้จัดการมันตอนนที่มันจะเสกพิมิมดซก็สิ้นเรื่องข้าทิพย์พลาดเองทีน้องิดจิตใจข้าอดีตลอดช่วยข้าด้วยโอ้อยากจะเจรจางงันหรือจ๋ะไม่ต้องมาเสเหรอเลยอดีตลอดจะตัดหัวใจของแกทิ้งซะแล้วจะส่งแกกลับไปลงนรกที่แกสาขึ้นมา เจ้าทำลายด้าเจ้าของมันได้แล้วเฮ็ดปากลยนางมีรานางพรรยาที่หักหลังเข้มทีทุกประวัมดแต่ตอนนี้แกต้องจ่ายราคามันซะไม่เป็นไปไม่ได้ข้าเกือบเข้าถึงใกล้แล้วเก็ปากแล้วกลับบ้านเป็นเลยหล่นหลานจะได้กลับบ้านที่นรกนี่

และก็คงไม่มีปัญหาที่จะเข้าพิสูจกับศึกเพียงหนึ่งเดียวแล้วแต่แย่หน่อยนะรู้สึกว่าอันเดอร์ลอดเจ้าอื่นเนี่ยมันรู้ตัวเหมือนกันแหละยัง eh? ยืดวิยาอยู่เลยฮะแกน่าจะรู้นะว่าศั <you. S 1> ตรูมันจะแข็งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะเออ